ตอนนี้ก็อายุได้
ไม่เส
แปดวันเก้าวันเก้าวันพอดีนะครับ
ถูกฟ้องฟ้อง สาวแม่
มีพวกชุดเล็กๆที่ปลูกซ่อมด้วยนะครับ
นี่
กับอันนี้ชุด
เมื่อกี้ชุดลง
เก้าวันที่ปลูกที่ปลูกที่เริ่มเพาะ
ให้มันปีนน
ตอนแรกเลย
ให้มันปีนะคะ ให้มันปี
<laughs>
เอาถูก พอบุกค่ะ
นะครับ มีผู้ช่วยพิธีกรนะครับ อาจจะมั่วนิดนึง
ดูได้เป็น
นี่นะครับ ถ้าได้แดดนี่รู้สึกว่าเขาจะชอบมากนะครับ
แม่เหรอ แม่ค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามออกมาตากแดดนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ก็ ใบ ตรงกลาง เริ่มจะ ใบแท้นะครับ เริ่มเริ่มเริ่มจะงอกขึ้นมาแล้ว
ไอ้แม่เล่น ดูดู ไหนดูดู ไหนดูลงดูดูนั้น
อืมอยู่ตรงไหน
น้ำตรงนี้
อืม นี่คืออะไรที่ว่าต้นอะไร ปลูกให้ใครกินเนี่ย
ให้เพื่อนกิน
ปลูกให้ปื้มกิน อืมปื้มชอบไหมล่ะ
นี่ ต้นไม้
ต้นไม้ ปื้มชอบไหม
รุ่นจับเอง
ฮะ
รุ่นจับเอง
จับเอง ปื้มจะกินเหรอ หืม กินเหรอลูก
ตาอ้วก
<laughs>
นี่
อ่าโอเคไม่เอาไม่ทำไม่ทำเออเดี๋ยวต้นไม้ตายเดี๋ยวมันตาย
อย่าทำเอา